เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นสร้างฟาร์มเหล็กเนาะซึ่งก็ฟาร์มเหล็กนี้เนี่ยจะเป็นของเวอร์ชันหนึ่งจุดสองหนึ่ง นะ ซึ่งก็แบบว่าเป็นเวอร์ชันที่เพิ่งอัปเดตมาเลย ก่อนที่เราจะไปสร้างฟาร์มเหล็กนั้น ก็ให้คุณผู้ชมไปเตรียมของมาประมาณนี้ อ่า ซึ่งของที่เราเตรียมนั้นก็เตรียมประมาณนี้เลย ก็เตรียมมาแค่นี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่คุณผู้ชมจะสร้างฟาร์มเนาะผมก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยไปหาเจ้าหมู่บ้านมา เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ออกมาประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บล็อกเนาะเพื่อที่แบบว่าเราจะได้สร้างฟาร์มได้ เสร็จแล้วก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะสร้างฟาร์มกันบ้าง ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นทุบห้าบล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตรงนี้อีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุบไปเลย ซึ่งเราจะทุบบล็อกแบบว่าห้าคูณห้านะ แล้วก็เคลียร์ไปเลย พอเราได้แบบว่าพื้นที่ขนาดห้าคูณห้าเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นขุดลึกลงไปอีกทั้งหมด แปดบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่าไถตรงนี้ออกให้หมดเลยนะ คือแบบว่าไถแบบว่าให้พื้นที่ เท่ากับข้างล่างข้างล่างตรงนี้เนาะ ก็ไถไปเลย หลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าขุดหลุมเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เราแบบว่าลงไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแบบว่าวางหินตรงนี้นะ วางแบบว่า คือปิดสองบล็อกเนาะ แบบว่าหนึ่ง สอง แล้วก็ปิดไปเลย อ่า เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ใช้เตียงทั้งหมดยี่สิบบล็อกเนาะ ก็วางเตียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เป็นสิบอะเนาะ แล้วก็สิบโอเค แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนเนี่ยก็ให้ทุบข้างล่างไปเลย พอเราทุบข้างล่างหมดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้แบบว่าใส่เตียงเพิ่มไปนะ โอเค ใส่ไป ซึ่งถ้าหากเราใส่เตียงครบแล้วเนี่ยมันจะเป็นยี่สิบเตียงพอดีเนาะ เสร็จแล้วก็ให้เราแบบว่าวางบล็อกหินไปเลย อ่า เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่านำเจ้า อ่าบล็อกอาชีพมาเนาะซึ่งจะเตรียมบล็อกอาชีพอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเตรียมเหมือนผมก็ได้นะ คือแบบว่าเตรียมบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยสิบบล็อกเนาะ เตรียมมาเลย ก็วางไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค แล้วก็ปิดไป เสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมปักไฟนะ ซึ่งหากเราไม่ปักไฟเนี่ย คือเวลาเราปิดพื้นเนี่ย ซอมบี้มันอาจจะเกิดได้เนาะ แล้วก็แบบว่าสังหารวิลเลเจอร์เรา โห หายหมดได้ ก็อย่าลืมปักไฟด้วย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปจับวิลเลเจอร์มาทั้งหมดสิบตัวเนาะ ซึ่งวิลเลเจอร์ที่เราจะจับเนี่ยก็ให้จับแบบว่าเป็นปกติเนาะ ซึ่งถ้าหากมีเจ้าเสื้อเขียวเนี่ยก็คือแบบว่า ให้กำจัดทิ้งเนาะ คือแบบว่าไอตัวเสื้อเขียวเนี่ยคือมันไม่ทำงาน ก็แบบว่าให้กำจัดไปเลย อืมอืมอืมโอเค ซึ่งเราจะเอาวิลเลเจอร์ทั้งหมดธรรมดาทั้งหมดสิบตัวนะครับผมนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่าปิดเอ่อปิดพื้นไปเลย ซึ่งที่เราจะปิดพื้นเนี่ยก็คือแบบว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนับนะหนึ่งสองแล้วก็ข้างอ่าข้างบนที่สามก็ปิดนะ เพื่อที่แบบว่าไม่ให้ iron golem มันเกิดอ่าข้างล่างเนาะนั่นแหละก็ปิดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นแบบว่าทุบตรงนี้ไปทั้งหมด สองบล็อกหนึ่งสองแล้วก็ทุบลงไปหนึ่งสองโอเคเสร็จแล้วก็นำหีบมาใส่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่าแล้วก็ขุดตรงนี้อีกหนึ่งบล็อกอ่าแล้วก็นำเจ้า hopper มาใส่ตรงนี้อ่าฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนำกระจกมาใส่ตรงนี้ ตรงนี้โอเคก็จะได้รูปร่างประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นนำป้ายอ่าป้ายอยู่ไหนนะป้ายอยู่นี่โอเคเอาป้ายมาใส่ตรง นี้อ่าหนึ่งอัน อ่าสองอันแล้วก็ สามอันตรงนี้แล้วก็อ่าสี่อันสุดท้ายตรงนี้อ่า เพื่อที่แบบว่าเรากันลาวามันไหลออกเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นอ่านำเจ้าน้ำนะนำน้ำมาใส่ตรงนี้อ่าใส่ลาวาตรงนี้อ่าฮะ ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับผมนะอ่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นมาขุดตรงอ่าตรงไหนนะตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสองขุดไปเลย เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ทำทางขึ้นทางลงของ อ่าทางเปิดหีบได้เนาะ ก็ทำไปเลย อันนี้ทางทางขึ้นทางลง ของคุณผู้ชมนั้นจะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยซึ่งผมก็เออเอาแบบนี้แล้วกันมันสะดวกง่ายดีไม่ต้องใช้บันได นี่ซึ่งถ้าหากแบบว่าของมันมาแล้วเนี่ยก็จะไหลเข้ามายัง hopper แล้วก็ไหลเข้ามายังในหีบตรงนี้อ่า ก็เปิดไปก็จะเห็นได้ว่าคือมันยังไม่มีแบบว่าเหล็กเนาะก็รอกันยาวๆไป เอาละครับผมนะ iron golem ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่านี่ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผมลืมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะ ก็ก่อนที่เราจะสร้างฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนั้น สำรวจพื้นที่ก่อนเนาะซึ่งการที่เราสำรวจพื้นที่เนี่ยคือแบบว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมแนะนำแบบว่าคุณผู้ชมนั้นทำบั๊กนี้นะหนึ่งสองสามขุดบล็อกไปแล้วก็อีกหนึ่งบล็อก ใส่เป็นรั้วรั้วหินนะรั้วหินตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ วางทรายตรงนี้ วางทรายเราต้องขุดลึกลงไปอีก โอเค วางรั้วหินตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็วางทรายหนึ่งสองอ่าแล้วก็วางเจ้า อ่า อ่าแผ่นแผ่นน้ำแข็งเนาะแผ่นเออแผ่นน้ำแข็งบ้านเลยแผ่นหิมะวางตรงนี้ อ่าซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมทำแบบนี้ก่อนเนาะ ทำไมเราถึงทำก่อนเออทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ก่อนก่อนสร้างฟาร์มเนาะ เพื่อที่แบบว่าเราจะได้ไม่ต้องเจอถ้ำแบบนี้เออ ซึ่งผมก็เออนั่นแหละคือแบบผมลืมสำรวจไง ว่าถ้าถ้าหากเราเจอถ้ำแบบนี้เนี่ย คือ iron golem มันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไปเกิดข้างล่างใต้ถ้ำได้ แล้วมันจะไม่เกิดข้างบนเนาะนั่นแหละเออซึ่งก็เป็นแบบว่า ข้อเสียอย่างหนึ่งที่แบบว่าเราลืมสำรวจพื้นที่เออเอาละครับผมนะคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งเอ่อถ้าหากในคลิปนี้ผมพูดคำว่าเนาะมากเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะซึ่งอ่าผมก็เพิ่งตื่นเลยเพิ่งตื่นแล้วก็รีบมาอัดคลิปนะก็กลัว กลัวแบบว่าไม่มีคลิปจะลงบวกกลัวไม่ได้อัดคลิปเนาะก็นั่นแหละกลัวแค่นี้เลย ซึ่งคลิปในวันนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย